สวัสดีค่ะวันนี้พวกเรากลุ่ม8นะคะ มีสมาชิกดังนี้ค่ะดิฉันนางสาวพรบริษัทการสามีเลขที่12
นาวาสามถวันแพทย์เลขที่30ครับ
ชนะการศิริพลรุ่งโรจน์เลขที่3ค่ะวันนี้พวกเราจะมานำเสนอการทำงานของงานของเรานะคะ ก็คือโรงงานบดเศษเหล็กค่ะ การทำงานของเครื่องบดเศษเหล็กนะคะ จะมีระบบ mechanic ดังนี้ก็คือมีเฟืองทดคานเฟืองราง เฟืองตัวหนอแล้วก็แกนต่อค่ะ โดยที่ว่า ระบบเครื่อง
การทำงานของระบบนะคะก็จะเริ่มจากการจะมีมอเตอร์ทั้งหมด 4 ตัว
โรงงานบดเศษเหล็กนี้นะคะที่ เศษเหล็กนะคะจะถูกปล่อยลงไปกระทบคานและจากนั้น
แล้วก็จะมี สายพานก็จะ
สวิตช์ไขว้ สองตัวสวิตช์บด 5 ตัวค่ะสายพานเนี่ยจะลำเลียงเศษเหล็กเข้าไปยังที่บดเศษเหล็กได้
เชื่อมกับสายพานทำให้สายพาน
โดยที่
จะหมดยัง
แล้ว เฟืองรางนะคะ จะทำหน้าที่ ทำให้เป็นการบดเศษเหล็กทางด้านหน้า และหลังจากนั้น เครื่องบดเศษทางด้านบนเนี่ยก็จะมีเฟืองทดทำงาน
จากบดเศษเหล็กเสร็จแล้ว บริเวณฐานของเครื่องบดเศษเหล็กก็จะลาดเอียงลงทำให้เหล็กที่บดเสร็จแล้วนั้น ก็จะตกลงไปยังถังเก็บเศษเหล็กที่บดเสร็จแล้วค่ะ ก็ทางนี้ขอจบการนำเสนอของกลุ่มเราเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ